ผม จาก feeling ที่ผมขับนะคือมันขับง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นมากอ่ะ มันเลี้ยวง่ายขึ้นอ่ะ ดูเลี้ยวใช่นะ เห็นปะ เห็นไหม มันคุมง่ายอะครับ คอเบาขึ้นนะ เนี่ยเห็นนะหลอกดีมากอ่ะ แต่เขาคมนะเนี่ย โคพลาดวะ เขาคมนะต้องยอมครับต้องยอมจริงอันนี้คมจริงต้องยอมคมมาก รถที่ขี่ด้วยความเร็วอย่างเงี้ยแล้วเขายิงโดนนะถือว่าคมนะ ต้องยอมเขาจริงครับ แต่แท็กอะต่อให้แตกกี่ยางก็ขับได้ครับข้อดีของมันนะที่ผมชอบเลย ดูดิ แตกกี่ยางก็ไต่ได้ลงสวยมากเห็นปะ เห็นไหม นี่คือแท็กเลยทุกคนที่ผมชอบแท็กเลย ไม่ว่าจะ StarTown gen ไหนคือทุก gen อะทุก patch อะแท็กแม่งจะยืนระยะได้ตลอดเลยเห็นปะ เนี่ยที่ผมชอบแท็กไว้ แล้วเหมือนว่าเขาปรับใหม่เนี่ยมั้งผมว่าแม่งเลี้ยวง่ายขึ้นอะ สวย แล้วคือถึกมากแท็กที่นี่ครับคือถึกมากอันนี้คือผมขี่มาหาเขานะเพราะว่าอยากหนีต่อครับอยากให้ดูว่าแท็กมันดีจริงๆแต่เหมือนเขาจะมาครับมาหาผมไม่ได้วะ นะครับ อันนี้คือหนึ่งยางนะยางนะว่าหนึ่งยางนะ
อ๋อนี่ไง
เนี่ยเห็นปะ แท็กมาเล่นได้ครับเมื่อกี้มีคอมเมนต์บอกว่าแท็กไม่ไหวแล้วพี่ดอมแท็กไม่ไหวแล้ว ตลอดแม่งคมมากอ่ะไม่อยากเลี้ยวเยอะว่ะ ดูดิ ยังมาอยู่นะ เขาเหินเลยครับ รอเขาแล้วกัน ไปหาแล้วกันนะเดี๋ยวหาว่าไม่สูสี ขี่มาหาแล้วกัน <laughs> ไม่ได้หยาบนะ ชิบหายแล้วโอ้โหแม่งโคตรแรงอ่ะ อีเหี้ยแรงไปไหนก่อน แท็กไม่อย่างแรงอ่ะอุ้ย อุ้ย ในเมืองโคตรเพลินอ่ะแท็กสเปคนะ อันนี้คือเล่นในเมืองกันนะ อันนี้คือเล่นในเมืองกันนะ แท็ก5 ล้านนะ คมไอ้ที่ให้คมจัด
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
ให้คมนะให้คมไอ้คมมันคมจริงอันนี้ไม่ปั่นเลยมันคมมากแล้วล้อเดิมเลยตัด ไอ้มันคมจังอ่ะ ลายเดิมเลย พยายามอย่าโดนล้อหลังคู่นะเพราะว่าขับยากมาก โหทุกคน อย่าว่ากันนี้นะแท็กก็คือแท็กว่ะจริงๆเลย ดูดิ ตลอดไปก็ตามดีอยู่นะ โอ้พลาดว่ะ ต้องปิดขวาล่างให้ได้นะ อันนี้คือขับให้ดูเลยว่าแท็กไหวไหม นะครับ เหมือนจะเลยนะแล้วเลยจริงด้วย ควันขึ้นนะเฮ้ยชิบหายแล้วหน้าผม ดูดิ แต่ดอม แต่แรง มาปะ ถ้ามาสวยนะถ้าเข้ามาผมสวย โอเคผมรอดแล้วอย่างงี้ เห็นปะ ได้นะทุกคน track ก็คือเคลียร์นะครับก็คือไหวนะครับนะ track StarTown นะครับปี 2024 จะ 25 แล้วกัน ยังไหวอยู่นะครับเหมือนเขาปรับใหม่ด้วยนะหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ จาก feel ของผมนะเหมือนปรับใหม่นะครับ พอเลี้ยวง่ายมาก เลี้ยวแบบเลี้ยวง่ายมากนะครับ เมื่อกี้3รอบเนาะ ลองให้คร่าวๆเลย ไล่ต่อไหม